Leaving you when you don't want you.
ก็ขอสวัสดีเพื่อนทุกคนนะ วันนี้ก็ มาเล่นเกม MetaGal กันต่อนะฮะก็ ติด F ไปเลย ใน <laughs> คลิปที่แล้วนะครับผมก็ได้เล่นด่านชิวนะฮะกับเกล01นะฮะกับไอ้ด่านชิวเนี่ยนะฮะมันไม่ชิวเลยนะฮะ แบบหัวร้อนเลยกันเลยทีเดียวนะวันนี้ <laughs> ลิ้นพันกันอีก เล่นไป 27 นาทีนะฮะด่านนี้กว่าจะผ่านนะฮะได้ติด F ไปเลยนะฮะตายไป 27 ตัว <laughs> แล้วเราก็จะมาลองด่านนะฮะเกล02นะฮะดัชนะฮะ เดี๋ยว จัดเลยดีกว่านะ ทำไมมัน กด เราต้องกด <laughs> เราจะไม่รีบนะฮะเราจะไม่รีบเราจะไม่หัวร้อนอะไรทั้งสิ้นนะฮะวันนี้ โอ้ <laughs> ดักกันอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้ เดี๋ยว ยิง ด่านที่แล้วนะฮะเราก็ได้นี่ฮะเป็นชิว นี่นะฮะยิง แน่เหมือนบอสเลยไหมเล่า เหมือนบอสตัวที่แล้วเลยไหมเล่า หัวร้อนกับมันมากี่รอบ <laughs> ตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะตัวอะไรอะโอ้ย ลืมว่า มีไฟ เฮ้ยโอ้โหไอ้นี่ ไอ้หมวกกันน็อก โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห เรา ตรงนี้ยิงไม่ได้ไหมเนี่ยยิงตรงนี้แหละ เอาลูกใหญ่ดีกว่า อ้าว เอาตัวอันนี้ยิงก็ได้เอา เฮ้ยมันตามล่าอเนกประสงค์ นี่ เฮ้ยจึ๊บจึ๊บจึ๊บ คือ ไปได้ใช่ไหมไปได้โอ้ย นี่ไงนี่ไง โล่เฮ้ยมันมีประโยชน์อย่างนี้นี่เอง อะไรแล้วอะไรแล้ว เฮ้ยโอ้ยโอ้ย ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วโอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ตรงนั้นมันเฮ้ยของอ่ะ งก งก ไปดีกว่าเดี๋ยวแม่งตาย กลับได้ไหมเนี่ยไม่ได้ด้วย ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว เฮ้ยนี่ผ่านยังไงอะเดี๋ยว เออเฮ้ยเรา คอนได้ไหม continue ไปเริ่มตรงนู้นเลยนะ เฮ้ยเราไปด้านได้ไหม ถ้าไปด้านนี้ แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นโล่แล้วก็ยิงใส่มันอย่างเงี้ย โอ้มัน อ๋อนี่ไง โอเคแล้วก็ไปทางนี้ เฮ้ยมันก็โดนไฟอยู่ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยมันทำไมมันเสกโล่ไม่ได้ เฮ้ยมันไอ้นี่มันมากเกินไปแล้วไอ้หมวกกันน็อกไอ้หมวกกันน็อก โอ้โหเสียเลือดกับไอ้หมวกกันน็อกไปครึ่งหลอด เอา เฮ้ยเดี๋ยวเราจะใจเย็นๆนะเราจะใจเย็นๆนะเกมนี้มันทำให้คนหัวร้อนได้ง่ายๆนะ เราจะใจเย็นกับมันนะ เอ้า อะไรเนี่ย เดี๋ยวเราต้อง เดี๋ยวขอเสียบจอยแป๊บหนึ่งนะฮะเสียบจอย เดี๋ยว น่าจะถนัดกว่านะฮะ แม่มันคล่อง เราจะ โอ๊ยแดดก็ไม่ได้ด้วย เอ้ย เสียงหัวไม่โดนผมไม่ เฮ้ย เมื่อกี้น่าจะอยู่ข้างล่างอ่ะโอ้โหแผนเดิมอ่ะ น่ะไอ้นี่นี่ มีพลังด้วย เฮ้ยโอ้โห เกือบตกเฮ้ยมีพลัง เว้ย โอ้เกือบตก งกของ ความโลภเป็นบ่อเกิดแห่งการ พากันไปตาย เดี๋ยวดิออกมาดิ โอ้เดี๋ยวโดดหนาว่าแล้วจะ <laughs> เฮ้ยมัน ดักทางกันเหรอ นี่สไลด์โดดนี่โอ้โหเราไปได้นะ ผมว่าอีตัวข้างบนนี่มันต้องมีวิธี เฮ้ยโอ้มีมันอย่างนี้ด้วยเหรอบั๊กอะเนี่ยโอ้ เฮ้ยของเร็ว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  พ่นมาพ่นมาพ่นมาเออ เฮ้ยเอามัน ถ้าเราเสกโล่เราจะไม่สามารถ ไอ้นี่ได้ครับเกาะบันได ไปได้ไหมเนี่ย โอ้โหมันต้อง ไปยังไง ไม่ได้ไม่เอาก็ได้วะ ไปดีกว่า อันนี้มันต้องมีอะไรเป็นแน่แท้ โอ้ย โอ้เราต้อง ใช้เหรียญมั้งใช้เหรียญดีกว่า เหรียญที่ไหนเราฟันเฟืองปะโถ ไปแล้วไปแล้ว เราจะไม่พลาดตรงนี้อีกนะฮะ มันมีประโยชน์อย่างนี้นี่เองฮะไอโล่เนี่ย ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว แหมเราจะไม่ประพฤติผิด เป็นครั้งที่สองโอ้ย อันนี้ต้องยิงกูแน่ๆนั่นแน่ Checkpoint โอ้โห มันดักกันเลยเนี่ยถ้าเมื่อกี้ผมเดินลงมานี่แบบ โอ้ยแน่นอนเฮ้ยโอ้โห ยังไม่ทันตายจะเผากันเลยเหรอเนี่ย นี่ไง เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวพี่ใจเย็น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  โอ้ยมีตัวเนี่ย โอ้ยโดนนี่ไง โอ้ย ยอม เรา มันได้ checkpoint แล้วเราก็ต้องยอมฮะโอ้ยเมื่อกี้ เมื่อกี้มันมีไอ้ตัวนั้นใช่ไหมเนี่ยโอเค นี่แน่ เมื่อกี้ทำแสบนะพวกแกนี่ เนี่ยมันไปยังไงอะฮะ สงสัยมันต้องฆ่าบอสอะไรสักอย่างก่อนหรือเปล่าฮะถึงจะมาได้ เฮ้ยโอ้โห เห็นแล้วโอ้ยไม่ ดี โอ้โหอย่างนี้โดนทีเดียวนี่ถึงกับ แตกสลายกลายเป็นโอ้ยนี่อันนึงเนี่ยโอ้ยไม่ มีตัว continue ด้วยครับเว้ย มันดับไหมเนี่ยอันเนี้ย ฮะ ปะโถเอ้ย มันไม่ยอมดับครับตัวนี้ อ้าว ปัด โธ่เอ้ย เฮ้ยนี่แหละ เฮ้ยเอาเลือด ไม่เราจะไม่โลยไม่เราจะไม่โดนอีกเราจะไม่โดนอีกเราจะไม่โดนอีกโดนตัวนี้ยังดีครับไม่ตายอันนั้นโดนทีเดียวนี่ ถึงกับ มองเท่งกันเลยทีเดียว อันนี้เราจะไม่งกของอะไรทั้งสิ้นเอ้ย เฮ้ยมันจะ ไปยังไงอ่ะ เรา ใช้เหรียญคอนได้ไหมอ่ะ โอเค โอ้โห เมื่อกี้ไปทำอะไรข้างหน้าแล้วน่ะ ผมถือสุภาษิตช่องน้อยแต่พอตัวอ้าวไม่ใช่นี่หว่าไม่ได้เหรอ เฮ้ยโอ้โห บอสอยู่ตรงนี้แล้ว คอนอะกูคอนอะบอสอยู่ตรงนี้แล้วอะ นี่ไง mini boss หรือเปล่า เอาบอสนะครับ checkpoint ฮะ อุ้ย ไม่ได้หรอกเฮ้ย เฮ้ยเอานี่ดีกว่าธรรมดานี่แน่ เฮ้ย เอ้ยอย่า เฮ้ยมัน ชาปนกิจกันต่อหน้าต่อตา <laughs> เฮ้ยผม เล่นจอยผมว่าผมคล่องนะคล่องขึ้นเยอะเลย เราใช้ตัวนี้ก็ได้ฮะในการยิงมัน ยังไงมันก็ยิงโดนนะฮะ เฮ้ยโอ้โห โอ้ย เฮ้ยทำยังไงฆ่ามัน ทำให้เราฆ่าต้องฆ่าได้เซ โอ้โห มีกระทืบเป็นไฟ มาอะไรกัน โอเค โอ้โห โอ้มันเดินเข้ามาชนอย่างนี้เลยอ่ะ โอ้โหขี้โกงอ่ะชนเราก็เลือดลด แค่เดินชนก็แล้วอ่อนแอเหลือเกิน นางเอก MetaGal ของเรา โอ้โห ติดมุมไม่ดี โอ้โหมันเดินเข้ามาดื้อๆเลย นี่ดีกว่า ใช้นี่ดีกว่าโอ้โหมันติดมุม กระโดดใส่หัว <laughs> โดนผมมันปัก อย่างปลาล้ำปลาเหลือไปเฮ้ยภาษาบ้านออกเลย <laughs> ยิง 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 นี่แน่ นี่แน่เออเอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่แน่โดนปืนบัตเตอร์ธรรมดานะ อุ้ยจะหลบยังไงวะ โอ้ อืม อ๋อเริ่มได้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  <laughs> เริ่มได้เต็มหัวเลย <laughs> โอ้ย เราจะไม่หัวร้อนตรงไหนทั้งสิ้นนะฮะเราจะใจเย็นๆนะฮะเราจะ ใช้ความ เงียบสงบ สยบไฟของมันนะฮะ จะวิ่งตามเราวิ่งตามเราวิ่งตามเรา ท่าเนี้ยมันยากเหลือเกิน เฮ้ยมันไม่ได้เหรอ อุ้ย อุ้ย โอ้ย นี่แน่ โอ้ย ไอ ชื่อด่านมัน ชื่อบอสมันชื่อว่าดัชใช่ไหม คือการสไลด์อย่างนี้แหละสไลด์หนี อ่ะลองดู อุ้ย อุ้ย ไม่จะดัชผมชื่อเลย อุ้ย ดัดไม่ทันนะมันดัดช้า ดูติดมุมด้วย เหมือนบอสตัวที่แล้วอีกแล้ว มันจะสร้างมาแบบให้มันเป็น pattern ตายตัวเลยไม่ได้ได้ไง มันสุ่มด้วยนะท่าแต่ละท่ามันเนี่ย นี่ไง เราต้องใจเย็นหลบ เราต้องเน้นหลบฮะ โอ้ นี่แน่ อุ้ย นี่เนี่ยเราจะใจเย็นเราใจเย็นเราใจเย็น รอบนี้ใกล้เคียงรอบนี้ใกล้เคียงที่สุดแล้วรอบนี้ใกล้เคียงที่สุดแล้ว ท่านี้หลบไม่ทัน อุ้ย โอ้โหมันคอมโบ โอ้โหรอบนี้ได้ F มึงติด F อีกแล้วเหรอ ตาย 13 ครั้งนะฮะฆ่าไป 89 ตัวนะฮะ Power U 52 ใช้เวลา 16 นาทีนะฮะโอ้โห แม่ใน part นี้ผมว่าจบไวนะ ดีกว่าตัวแรกเยอะเลยนะฮะครึ่งชั่วโมงผ่านไปก็ยังไปอยู่ ตรงด่านมันอยู่เลยนะฮะสำหรับ part นี้นะฮะก็ เสียงตอบรับใน part ที่แล้วเนี่ยดีมากนะฮะก็เลยมาทำต่อนะฮะก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe Channel ผมด้วยนะกดแชร์นะครับไปให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะฮะ ก็ ยังไงอะทำให้ Channel ผมนะฮะแบบว่า มีคนมาดูเยอะขึ้นเงี้ยจะได้มีกำลังใจที่จะได้ทำคลิปต่อไปอย่าลืมนะครับ เพจของผมนะฮะ ผมโพสต์ไว้ข้างล่างของคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมเข้าไปกด ถูกใจ <laughs> กดถูกใจถูกไลค์กันด้วยนะฮะอย่าลืมนะฮะก็ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม